เอาสวัสดีครับก็พบกับรายการ PoomGamer TV กันอีกแล้วนะครับ
แม่ขอห้า
วันนี้ก็จะมา สอนสร้าง ไอ้นี่นะครับ
พูดกับใคร ฮะ พูดกับใคร รายการเหรอ อันนี้กำลังถ่ายอยู่ใช่ พูดกับใครไม่รู้เรื่องเลยอะไรเนี่ย
เบาๆหน่อยดิกำลังแคสเกมเนี่ย
แคะเกมจะแคะทำไมเกม
อยากแท้อะ
ไหน
ก็จะมาสอนสร้างบ้านหิมะกันนะครับ
ไม่เห็นไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวมันก็ละลายหรอกภูมิ
ไม่ใช่ไอติม
เองมันละลายได้หรือเปล่า ไหนไหนที่ถ่ายอยู่ไหนที่ถ่ายอยู่ไหนภูมิ
แล้วก็ เอือก
เอาถ่ายไปดีเนี่ยเดี๋ยวดิ
ฮะ
ไหนที่ถ่าย ฮะ ไหน
โอ้ยก็กูกดนี่ไปแล้ว กดถ่ายไปแล้ว มันก็จะอยู่ในนี่ไอโง่
ฉลาด
ฉลาดตายแล้วมึงอะ
มันฉลาดตายฉลาดเยอะเลยอะ มันตรงไหนวะเป็นบ้านหิมะตรงไหนเฮ้ย
มึง จะกวน
อินี่กระโดดจังเลย
นะครับก็
ตรงไหนวะเนี่ย มองไม่ออกเลย
อย่าพูดมากเลย
อยากให้คนดูบอกอยากให้คนดูสังเกตมันเป็นบ้านหิมะตรงไหน
ถามพ่อ
พ่อทำงานอยู่พ่อไม่เคยเล่นครับ ตรงไหนวะ
ถาม ละอีทัสมาย เจ็บพาสมา
คนดูจะว่าไงวะ
ถามพ่ออ่ะ
เอ้ยภูมิเล่นพ่อเล่นแม่ไม่ชอบอยากกลัวต้องตีน
กูชอบ
ต้องตีนแหละ
กูชอบ
โอ้โห เป็นตีน เรื่องนี้เราพูด
กวนขาวก็พอ
เพื่อนไม่ชอบพูดไงวะพ่อป่วยเหรอ
เออเหี้ย
เออไม่มีพ่อใครป่วยเลย พ่อก็ทำงานปกติพ่อใครป่วย พ่อป่วย เออ มีหิมะตกด้วยเหรอ
มีบ้านเตี่ยมอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่ เห็นมี โอ้โหเขาความขึ้นหาแม่มึง
มันเข้ากันไหมวะพื้นหญ้ามาสร้างหิมะ
นี่ ผมคิดสดๆเลยนะครับ ผมไม่ใช่ดิบๆนะครับเอาสดๆเลยครับ <laughs> คิดสดๆเลยนะเนี่ย
เออสวยว่ะบ้านอ่ะ เออลืมเข้าใจแล้วตอนแรกก็นึกว่าเอาไว้ จะถามอีกรอบนี่มึงทำอะไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโง่โคตรสวยเลยเฮ้ย ว้าเฮ้ยเลี้ยงหน่อยดิเฟี้ยวว่ะ
อ่ะให้10เลย
อ่ะ20ตีน เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ มาโอ้โห
มันหายไปไหนเลย
ตอนแรกเราไม่ใช่ไอ้เอามนุษย์หิมะด้วยมนุษย์หิมะ เลี้ยงมนุษย์หิมะด้วยดิ
โอ้ย
ไอ้โกเลมสร้างไงวะน้อง
โง่ชิบหายเลย
จำไม่ได้แล้ว
โกเลมก็สร้างไม่เป็น
หกบล็อกใช่6บล็อกใช่ไหมเรียงกันใช่2 3 4 5 6 7 8 9เออใช่เก้า
ทำสเลิฟบีสเลิฟบีสเลิฟบี
เฮ้ยอย่าไปตีมัน
เดี๋ยวมันก็ละลายอยู่ดีเนี่ย
มันทำเป็นรางสวยแล้วทำไมบ้านมันไม่ละลายอ่ะ
ไอ้ควายเดี๋ยวมันก็ออกมาอีก มึงสังเกตได้เลยพื้นตรงนี้มันจะเป็นหิมะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นโง่
กูรู้ว่ามึงโง่ไม่งั้นมึงคงไม่เรียนป.1หรอก
กันตี ใช้คำพูดได้เลยพ่อผมป่วย หาเพื่อนพูดอ่ะพ่อผมป่วยอ่ะ สงสัยพ่อเพื่อนป่วย
เออเครียดพูดจัง รู้ตรงไหนวะตรงนี้ ก็กดตรงนี้ แล้วก็
ทำทินทีวางกลาง
พอง อยู่ไหนวะ
คือ
ทำไมกูต้องทำแบบนี้หรือเปล่า
ทำไม
เพื่อเนี่ยเพื่อไม่ให้
ละลายใช่ไหม
เออ ไม่งั้นมันเป็นน้ำไม่เหี้ย
เนี่ยเราเอากระจกเราเอาก้อนน้ำดิมาทำบ้านละลายแน่เคยเล่นอยู่ในคอมอ่ะ เออละลายแล้วเหรอ ละลายแล้วใช่
ยัง
มึงคูณใหม่เหรอ เมื่อยคอว่ะ ไม่พูด ไม่พูดท่านผู้ชมอ่ะ
เว้ย พูดแล้ว
นี่บอกแล้วมันยังไม่ละลาย สร้างอีกตัวหนึ่งเหงา แล้วสร้างโกเลมด้วย
ไม่เหงา
นะภูมิสร้างโกเลมให้มันหน่อย เห็นไหมแม่ง
มึงปีนหา แปะมึงเหรอ
ตอนนี้ก็จุดไฟจุดไฟ เอาไม้ไฟอ่ะ
เอง ใครจะสร้างอะไร
ไม่รู้จะงู สร้างโกเลมดิ
โอ้ขยันบอกจังไอ้แก
โกเลมอยากให้เห็น
เด็กสร้างไม่เป็นต้องสร้างให้ดูนะครับท่านผู้ชม
2 3 4
ไอ้โง่
อ๋อเข้าใจแล้วเอ้าแล้วสร้างเหี่ยวเฉาอ่ะ
อะ
เหี่ยวเฉา
สร้างไม่ได้ในโทรศัพท์ กูลองสร้างแล้ว มันมีเหี่ยวเฉามีหัวเหี่ยวเฉาอยู่ในนี้แต่มันสร้างไม่ได้เหมือนในคอมเลยนะ
เออ
มันสร้างไม่ได้
ไม่ต้องสร้าง
เนี่ยต้องใช้ดินอันนี้ใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยว เสียงมาสัก เสียงมันสับเลย บอกแล้วแต่ภาค
บอก
0.14 ตัวเต็มอะแม่งสร้างได้
มันสร้างได้นะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง นะครับก็
เฮ้ยสร้างโกเลมด้วยผมมันเดินไปไหนฮะดูดิดูข้างหลังดิมันเดินไปไหนแน่ไม่ใช่กลับหลัง นี่โอ้โห
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เดินไปไกลเลยเอ้ยทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ดิภูมิพัฒน์อะ เขียนดิ
เอวิลาว บนนี้สักหนึ่งตัว ต้องให้แม่งตกไปเลย หัวหาย
หายหัว
ขายหวย
หายขายหวย มันมีแบบให้หายตัวได้ด้วยนะผมเนาะ อ่า
แม่งตก ละลายซะไอ้สัส
มันมีแบบหายตัวได้ด้วยเนาะ
ไม่รู้
น้ำยา
มั้ง
ปวนตี
ตอนเช้า เฮ้ยมึงอย่างโง่เดิน เหมือนชอบออกกันจังวะ
ให้มันออกไปครับให้มันวาดชื่อมึงดิ วาดชื่อภูมิอ่ะ หรือภูมิก็วาดเองได้
เอ
ใช้ไฟอ่ะใช้ไฟอ่ะใช้ไฟเขียนอ่ะ
พี่
ใช้ดิ
ใช้ไฟเขียนนี่นะ
เออใช้ไฟหรือไม้เขียนตั้งเป็นเขียนชื่อภูมิก็ได้ TNT ก็ได้แล้วจุดตุบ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 
นี้ไม่ดี กูว่าสักวันหนึ่งกูต้อง เดินตกไฟแน่ๆเลย มึงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็แปลก
กูนี่ถ่ายดีๆมือตกแย่ๆไอ้สัส
ไม่เชื่อก็แปลก
เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า ไม่ทำ
เอ้า
เดี๋ยวกูรู้ละ
เอาแสบตา
เดินมือเลย
ตีมา ที่นอน
เตาอบก็
โอ้โห
นี่อิเล็กทรอนิกส์
<laughs> จะสูงไปถึงไหน เฮ้ยก่อนที่จะปรับหมดมีชีวิตอ่ะเอาของใส่ข้างในกล่องก่อน
ไม่ชอบโกง ไม่เคยโกงด้วยซ้ำ
แหม ไม่เคยโกงกันเลยเอาปิดใช้ประตูด้วยเผื่อซอมบี้เข้าบ้าน เอ้ยไม่ต้องกลัว ว่ากลัวอะไรมีโกเลมอยู่ใช่
เออไอ้โง่
ก็จริงมึงอ่ะ
ยาว ยาวไม่ เอาละ กดตรงนี้ไปโอเค
ไหนโกเลมหายไปไหนดูดิ ดูดิพวกมันหายไปไหนหมดเอ้า
พวกมันก็น่าจะโดนละลายไปหมดแล้วมั้งโอ้ยเฮียมันยังไม่โดนละลาย ละลายเลย โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
แกง เขียวหวาน
ที่เหลือเราก็ใส่ประตูให้สวยงาม
แป๊บนึงจะบอกอะไร เนี่ย ทำให้พื้นเนี่ยเป็นหิมะหมดเลย เอาวะจะได้ให้มัน โอ้โหมันเดินเขียนมั่วเลย บูมบูม ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไร
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ